รับกล้องอันเนี่ยฮะ
กด บางทีเลย
ฮะ
กดวางดี
คนเนี่ยคนเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีครับผมสวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่าน
ยางก่อน
อ๋อไอ้กระดาษแน่ปะเลย
เป็นอย่างที่มันตัด
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ทำถนนตัดถนน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีครับ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านครับ วันนี้งานแรกของปีครับผมพลายสมโชค พลายบัวบานครับ พลายสมโชคพลายบัวบานครับผม แล้วก็ ออกแห่งานครับคุณแม่ครับผม แห่งานครับ ไม่ได้เล่น
อย่าง นะครับน้องโอ้น้องโรงพยาบาลมา
วันนี้ก็พาน้องครับผมน้องสมโชคครับ น้องสมโชคและ น้องบัวบานครับผมออกแห่งานครับ ก็ นานแล้วที่ตัวน้องสมโชคไม่ได้ไลฟ์ครับผม
อะไร
วันนี้ก็มา ไลฟ์ให้แม่ๆได้ รับชมครับผม
จาก
ครับจ้าครับผม ครับกำลังเดินทางครับคุณแม่ครับผม กำลังเดินทางครับ ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณที่แวะเข้ามารับชมครับคุณแม่ครับผม น้องสมโชคครับน้องสมโชคครับ บัวบานครับ
สองแล้วครับ
วันนี้ก็12 เชือกครับผมที่ละหานทรายครับผมที่ละหานทรายครับ12 เชือก นานๆจะได้งานกับเขาสักทีครับคุณแม่ครับผม นานๆจะได้มีงานโอเคกับเขาสักทีครับ
มาเป็น
นี่ก็ได้ไปคู่กับ
ใส่ ได้
พลายบัวบานครับผมพลายบัวบาน สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีครับผมสวัสดีคุณแม่
จากนคร
FC ทุกท่านครับผม
โลก
สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ มากับคุณลุงครับนี่คุณลุงวิเชียรครับคุณลุงวิเชียร คุณลุงวิเชียรครับ ส่วนมากเราไปแห่งานก็จะไปด้วยกันตลอดครับคุณแม่ครับผม อาจจะลายตาหน่อยครับผม ว่าเราอยู่ในรถเนาะ ไม่มีกันสั่นครับคุณแม่ครับผม โอ้
ว่า
เรื่อง
ช่างคงเนาะ ไปด้วยกันตลอด
ครับผมไปด้วยกันตลอดครับ
งานก็มีด้วยกัน
นานๆครับคุณแม่จะมีงานกับเขาสักทีครับผม นานๆจะมีงานกับเขาสักทีครับผม
มาแล้วตกงานด้วยกัน
ก็เป็นน้องช้างตกงานครับคุณแม่ครับ ช้างตกงานครับ ยังไม่ได้เข้าโครงการครับ ยังไม่ได้เข้าโครงการเลยครับคุณแม่ครับผม
ญาติมี ครับ งานญาติมีไหม
หมุนติ้ว ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะคุณแม่ครับผมชัดหรือเปล่าครับผม ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม
ญาติ
น้องช้างตกงานเนาะ รับงานพอได้ มีคะแนนครับผมรับงานพอมีคะแนนไว้ซื้ออาหารครับผม
ยาก
ซื้ออาหารให้น้องช้าง
ยาก
ฟานก็ ซื้อแปลงหญ้าข้างๆบ้านครับผม ซื้อแปลงหญ้าข้างๆบ้านก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยคุณแม่รับงานนี่แหละน่าจะมีคะแนนไป ให้เขาครับผม ออกงานครั้งนี้ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ยังไม่รู้เนาะ
ยังไม่รู้
ออกงานรับงานครับผมแต่ว่ายังไม่รู้ว่า
รับหมดมีเท่าไหร่ก็รับหมด
ค่าตัวเท่าไหร่ครับผม <laughs> อะไรก็รับหมดครับคุณลุงบอกว่า
ไม่เคยถามเขาว่าได้เท่าไหร่เนาะไปยังไงก็ไปตลอดหามีงานเนาะ
ครับผม
พาน้องได้ออกงานได้เดินทางบ้าง
ขอให้มีงานขอให้เราได้ ออกเดินออกกำลังกายเนาะฝึกไปด้วยฝึกไปในตัวเนาะ
ครับ
ว่ายังไงพวกเรากลับมาอยู่บ้านแล้วครับผม กลับมาอยู่บ้านแล้วโอกาสที่จะได้ขึ้นไปทำงานก็
ยากมาก
ยากครับยาก
มานั่งกินทางบ้านเยอะเนาะ
ครับผม ก็ว่าเนื่องด้วยหลายๆอย่างครับคุณแม่ครับผมก็ช้างเราก็เป็นหนุ่มแล้ว ก็ ไปก็กลัวตกมันตกอะไรก็จะไปนั่งดูเขาเนาะ กลัว อย่างนี้อย่างนั้นครับผมก็อันตรายครับผมก็
ยาก
อยู่บ้านเราครับผมอยู่บ้านเรา ถามว่าลำบากก็ลำบากครับคุณแม่ครับนี่ บ้านเราก็อยู่แบบ กินบ้างอดบ้างครับผม พอ
ได้อะไร
หาได้พอให้น้องช้าง สวัสดีครับ ไปงานที่ไหนกันครับผมไปที่ละหานทรายครับผมแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรครับผมเพราะว่า เขาติดต่อให้ครับผมไปหลายเชือกครับคุณแม่ครับผม
สามเชือก
ไปกี่เชือกนะครับ
13เชือก
3 เชือกครับผม ไปหลายเชือกครับ ไปกันหลายเชือกครับ มากับคุณลุงวิเชียรครับผม ไปกันหลายเชือกครับคุณแม่ครับผม น้องสมโชคกับ น้องบัวบานครับผมเราก็ขึ้นรถด้วยกันตลอดครับคุณแม่ครับผม
มา
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคุณแม่ครับผม ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจครับที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจครับผม
งานแรกของน้องและสองเชือกเลย
งานแรกของปีนี้ครับคุณแม่ครับผมงานแรกของปีนี้ เพราะว่า หญ้า กินหญ้าหมดแล้วแต่ว่ายังไม่มีคะแนนจ่ายเขาก็เลยมารับงานครับรับงานพอได้มีคะแนน
เตรียมกับข้าวมาพร้อม
ครับผมนี่เตรียมเสบียงพร้อมครับผมเตรียมเสบียงพร้อมคุณลุง
คะแนนน้อย
คุณป้าเตรียมไว้ให้เป็นไรคุณลุงนี่วันนี้ได้อะไรกับข้าว
อันนี้ข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียวเนาะโอ้
นี่จะเป็นหมูทอด
ข้าวเหนียวครับผม
กับไอ้กุนเชียง
ครับผม
ของคนเป้สายลม
ครับผมก็คุณลุงเตรียมพร้อมเรียบร้อยครับผมวันนี้ คันเราก็มีกันห้าคนเนาะ
ครับจะโชเฟอร์รถเนาะ
ครับผม มี 5 คนครับผม
ของเนาะ
เดินทางปลอดภัย ทุกชีวิตนะคะขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆครับผม ขอบพระคุณครับผมขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมร่ำร่ำรวยๆครับคุณแม่ครับผม
ครับผมเด้อ
ร่ำร่ำรวยๆครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะครับผมเป็นเพื่อน
ครับผม ขอบพระคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องสมโชคครอบครัวคุณลุงวิเชียรครับผมพลายบัวบานทั้งน้องเล็กเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม ก็ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจครับ ก็ ชีวิตเนาะของ เราชาวตกงานผมคุณลุง
ครับ
ครับผมก็
สู้ไปเรื่อยเนาะ
ในช่วงตกงานก็สู้ไปเรื่อยๆครับผม ควานก็ หลายอย่างครับคุณแม่ครับเอเดเซให้เนี่ย ไม่ว่าเซ คิวกี่ได้กี่ ได้กี่
ตู้นะ
ครับ เอเดคิวกี่ละ เอเดเซให้ว่า สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นกเล็กครับผม
แม่นกเล็กนะคร
สวัสดีครับพ่อควานั
บ
ควานเชียนสวัสดีครับผม สวัสดีครับครับผม งานแรกของปีครับคุณแม่ครับ
ใจของปีนี้พี่นกเล็กเนาะ
งานแรกของปีครับผม ครับผม มากับคุณลุงครับผมภาพเป็นยังไงบ้างคุณแม่ครับผมชัดหรือเปล่าครับ ก็ควานก็จะนั่งอยู่กับคุณลุงวิเชียรครับผมดูน้องช้างครับผม ดูน้องช้างครับ
โอ้กับวานเนาะ ไปกันตลอด ไม่ทิ้งกันเนาะ
ส่วนมากก็ถ้ามีงานหลายๆเชือกครับผมก็จะตกถึงพวกเราเนาะคุณลุง
ครับ
ครับถ้าน้อยๆก็คงจะไม่ถึงเนาะ ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ ยังคิดถึงพวกเราครับผม
ทำให้กำลังใจเนาะครับ ทำให้กำลังใจได้เด้อ
ที่ ครับผม
ไม่จำเป็นต้องมีคะแนนเด้อสำหรับนะครับผมแต่มาพูดคุยเป็นเพื่อนได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อ
ครับผม ครับผมก็ สวัสดีคุณแม่ครับผมสวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็ออกเดินทางแต่เช้าครับคุณแม่ครับ
โทรศัพท์ก็ควานอะไรไม่ได้เด้อ
ออกเดินทางแต่เช้า ขอ
เน็ตไม่ดี
งควานก็ไม่รู้ว่าสัญญาณดีหรือเปล่าครับผม ก็เน็ตก็น่าจะใกล้จะหมดวันแล้วครับสัญญาณอาจจะสะดุดนิดนึงครับผม ไปที่ไหนก็ ไปละหารทรายเนาะคุณลุง ละหารทรายบุรีรัมย์เนาะ
สหายชายบุรีรัมย์ครับ
ครับผมไปที่ละหารทรายครับผมบุรีรัมย์ครับผม ที่ละหารทรายบุรีรัมย์ครับวันนี้ก็12เชือกหรือ13เชือก คุณลุง
13 เชือกครับ
ครับผมก็วันนี้13เชือกครับคุณแม่ครับ
ถึงวัน
ชัดค่ะครับผม
ช้างทองบอกว่า 13 เชือก
ก็สวัสดียามเช้าครับผมสวัสดีคุณแม่นกเล็กครับผมสวัสดีคุณแม่ครับผมที่เข้ามารับชมครับผม เข้ามารับชมครับผม ก็อาจจะสั่นหน่อยครับคุณแม่ลายตาหน่อยครับ <laughs> ก็ไม่มีไม้กันสั่นเนาะคุณแม่ไม่มีไม้กันสั่นก็อาจจะสั่นหน่อยครับผม
ยังไม่รู้ค่าตัวเลยว่าได้เท่าไหร่จะไปช่วยเขาเนาะ งานวัด
เราก็ยังไม่ทราบว่าเป็นงานอะไรนะครับผม น่าจะ
เห็นเขาว่างานวัดก็ไปช่วยเหรอ
พัดยศ น่าจะแห่พัดยศไหม
ฮะ
แห่พัดยศหรือ
ไม่รู้เลย ลงมาให้ไปช่วยก็ไปช่วยเขาอีก
ยังไม่ทราบเลยครับผม ยังไม่ทราบเลยครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับคุณแม่ครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม
ตอนนี้พูดเลยเนี่ย
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทั้ง3ผู้ชมครับผม3ผู้ติดตามครับผม3ผู้ชมครับ ครับ พลายบัวบานครับผมหล่อมากเลยครับผม ยาวเฟ้ยเลยครับผม บัวบานวันนี้เป็นน้องสมโชคครับผมน้องสมโชคครับ
พูด ไปไหนเราไปด้วยกันตลอด
ครับผมน้องสมโชคครับ พลายบัวบาน ขอคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับผมทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม คุณแม่สบายดีหรือเปล่าครับ สบายดีกันทุกท่านหรือเปล่าครับผม บรรยากาศ ยามเช้าครับผมก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับคุณแม่ครับผม ก็น่าจะเป็นแห่ช่วงบ่ายครับ แห่ช่วงบ่าย ยังไงก็ได้มาไลฟ์ให้คุณแม่ได้รับชมครับผมรับชมครับ
บรรยากาศเนาะ
บรรยากาศ ยามเช้าก็สดชื่นครับผม
ไม่ได้ถ่าย ผ่านรถก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเนาะ
ครับผมช่วงนี้
คงตามช้างก็น่าจะไม่เห็น
ช่องของควานก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ครับคุณแม่ครับผม ภารกิจก็เยอะควานก็ทำนาปลังด้วยอะไรด้วยครับผมสู้ดิ้นพอได้มีชีวิตอยู่รอดครับผม
ไม่อยากรบกวนพ่อพระแม่พระเนาะครับ
<laughs> ในช่วงตกงานก็ ครับผมภารกิจหลายๆอย่าง ภารกิจของควานก็หลายๆอย่างครับผมทำนาปลัง2-3ที่ครับคุณแม่ครับผม ไปหาเช่าเขาทำครับผม ในช่วงตกงานถ้าเราจะอยู่เฉยๆก็คง คงจะอดตายครับผม จะอดตายครับก็สู้ ยังมีแรงยังมีกำลังก็สู้ไปก่อนครับคุณแม่ครับผม ปลูกมันด้วยปลูกอ้อยทำนาปลังทำทุกอย่างครับผม ไหนที่พอจะ ดูแลครอบครัวแล้วก็เอาตัวรอดได้ก็ สู้ไปครับผม <laughs> ก็ฝากคุณแม่เป็นกำลังใจครับผม ควานมาไลฟ์ก็ฝากคุณแม่เข้ามารับชมครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผมชาวน้องช้างเนาะจับฉลากก็ยังไม่ได้เนาะคุณลุง
ยังไม่ได้เข้าโครงการกับเขา
จับ ฉลากครับ กี่ปีแล้วนี่ เรา
3 ปีแล้ว
ฮะ
3 ปี
เราตกงาน3 หรือ 4
3 ปีเมื่อวานนี้ เมษานี่ก็เต็ม3 ปีแล้ว
บัวบานมาหลังเนาะ
เมื่อวานมาหลัง
ครับ
เมื่อวาน
หน้าคว
เมษานี่ก็เต็ม3 ปีแล้ว
านสมโชคกับน้องสมโชคน่าจะมาก่อนก็น่าจะ4 ปีกว่าแล้ว4 ปีกว่าแล้วครับที่ตกงานครับคุณแม่ครับผม ก็ระยะเวลาที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าอยู่มาได้ยังไงครับ
สู้กันไปเรื่อยๆ
อยู่มาได้ยังไง ทั้งที่ ไม่มีรายได้ครับไม่ค่อยมีรายได้ก็ ช่วงหลังควานก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ครับผมไม่ได้ไลฟ์ ทีก็วันหน้าก็
ไม่มีเวลา
ไม่มีหญ้าครับผมหญ้าก็หมดแล้วอาหารน้องช้างก็หมดแล้วครับผม แรงที่ซื้อไว้ก็หมดแล้วครับ สงสัยต้อง มาไลฟ์ครับผมยังไงก็ฝากคุณแม่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
อยากเอาครับเป็นกำลังใจให้น้องสมโชคกับปลายบัวบาน
ครับผมครับผม ครับ เป็นกำลังใจครับ
อยู่ไกลกับเพื่อนเนาะ
วันไหนที่
อยู่ไกลกับเพื่อน
ฝากคุณแม่ด้วยครับผมถ้าวันไหนควานมาไลฟ์ก็ฝากเข้ามาอุดหนุนผลไม้ครับผมอุดหนุนผลไม้ <laughs> ก็พอจะได้ค่าอาหารให้น้องช้างครับผม ก็จะได้ค่าอาหารให้น้องช้างเนาะ ตอนนี้น้องวันดีก็ได้ทำงานแล้วครับผม
งานวันแรกเมื่อวานเนาะ
เมื่อวานทำงานวันแรกครับน้องวันดีก็ครับ
อยากกับ
ไปอยู
สายลมเลยเด้อ่
ประมาณ2 เดือนได้มั้งคุณลุงเนาะ
ไป
2 เดือนโอ๊ยไม่ไป
รอทำงานเนาะ
ประมาณ2 สัปดาห์2 สัปดาห์ครับผมน้องวันดีไปอยู่ประมาณ2 สัปดาห์3 สัปดาห์ได้มั้ง
เดือนแล้วเป็นเดือนแล้วเห็นความบอกว่าเดือน
ฮะ เป็นเดือนแล้วบ่ ครับผมก็
แต่น่ารักเพราะว่าเดือนหนึ่ง
จำไม่ได้เนาะวันนั้นก็ไลฟ์อยู่ครับว่าขึ้นไป ที่เท่าไหร่ควานก็จำไม่ได้ครับผม
เดือนหนึ่งเห็นหน้ารถเลยอีนางรักว่า รอทำงาน
ก็เพิ่งได้ทำงานเมื่อวานครับผม ก็ดีใจกับน้องครับผม ก็หลายชีวิตครับ หลายชีวิต ไปอยู่นั้นครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวไปถึงนู้นยังไงก็ควานก็จะไลฟ์ให้คุณแม่ได้รับชมครับผม ไลฟ์ให้คุณแม่ได้รับชมครับผม นานๆก็ได้มาไลฟ์ที่ครับคุณแม่กว่าจะได้ออกจากบ้าน
งานแรกของปีเลยคุณแม่เนาะ
ครับ บางที บางวันคุณลุงไปหาตัวยังไม่ค่อย
แต่คุณแม่จอย
นะ
คุณแม่จอยมากผมเคยชอบ
เพื่อนบอกที่ช่อง ครับผม ได้ยินชัดไหมครับคุณแม่ครับผม ได้ยินชัดไหมครับผมควานก็เสียงแหบๆเลยครับนี่
รถติดด้วยครับ
ควานก็เสียงแหบๆเสียงหายครับคุณแม่ครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงครับ เสียงหายครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ขอบคุณคุณแม่ครับผมที่เข้ามารับชมครับผม เข้ามารับชมเนาะ
อาจจะด้วยเนาะ
ก็ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านครับผมพบเจอแต่ความสุขครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมยังรักและคิดถึงครับผม ยังรักและคิดถึงคุณแม่ทุกๆท่านครับผม รักและคิดถึงคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ยังรักและคิดถึงคุณแม่ทุกๆท่านครับผม ระหว่างเดินทางก็ตัดหญ้ามาด้วยคุณแม่หญ้าก็เหี่ยวแห้งหมดแล้วคุณแม่ครับ หญ้าก็เหี่ยวแห้งหมดแล้วเหลือแต่วิญญาณครับ เหลือแต่วิญญาณหญ้า เหลือแต่วิญญาณหญ้าครับ แหล่งหญ้าช่วงนี้ก็ฝนทิ้งช่วงนานครับผมเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ
แห้งหมดแล้ว
ครับผมแห้งหมดแล้ว แต่บัวบานเวลาขึ้นรถน้องเขาก็จะโยกอย่างนี้แหละครับผม โยก โยก
เรากันตลอด
ครับผม พอส่วนมากเขาจะไปด้วยกันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับผม ปีนี้น้องสมโชคก็จะโตเท่าบัวบานแล้วครับนี่
เท่ากันแล้ว
จะโตเท่าบัวบานแล้ว แต่ว่าโครงยังเหมือนเด็กอยู่กว่าครับผม บัวบานก็งายาวครับผมงายาวมากโตเป็นหนุ่มแล้วครับ ขอให้มันมานะคะทำงานก่อนขอบพระคุณคุณแม่นกเล็กมากๆครับผมขอบพระคุณคุณแม่นกเล็กมากๆครับผม ครับผมขอให้มีความสุขครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคุณแม่ครับผม ครับผมขอให้เจริญในหน้าที่การงานครับผมร่ำร่ำรวยๆครับผม ร่ำร่ำรวยๆคิดและปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาครับคุณแม่ครับผม ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมครับผมเดี๋ยวควานก็ปิดไลฟ์แล้วคุณแม่ครับผม ควานก็จะปิดไลฟ์แล้วครับ เดี๋ยวถึงนู้นก็จะไลฟ์ครับผมว่ามีช้างเชือกไหนไปบ้างครับผม เดี๋ยวไปถึงนู้นก็จะไลฟ์ครับผม ช่วงนี้เสียงหายแล้วครับคุณแม่ครับผม ควานก็ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับคุณแม่ครับขอบพระคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมครับ ครับผมก็ขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับคุณแม่ครับผม ครับผมสวัสดีครับ